ท้องทั้งทีก็อยากเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ วันนี้ตันก็เลยมาถ่ายแบบภาพเซตคุณแม่ตั้งครรภ์ครบจบในที่เดียวค่ะ มีบริการทั้งแต่งหน้าทำผม มีชุดสวยๆให้คุณแม่ยืมถ่ายนะคะ เขาก็มี prop น่ารักจัดเต็มเลย จัดแสงได้หลายแบบนะ จัดท่าให้เราด้วย เรียกได้ว่าแค่เอาตัวมาถ่ายก็พอค่ะ หรือใครจะพก prop ตัวเองมาถ่ายเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ทีมงานไปกันเองรู้สึกสบายใจที่ถ่ายด้วยนะคะ ระหว่างถ่ายเขามีเปิดเพลงบิวให้แบบ feel สนุกๆด้วยค่ะ ตันว่าทีมงานเขามีความเป็นมืออาชีพมากๆเลยนะคะ รวมแต่งหน้าทำผมถ่ายภาพก็แค่ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งก็ได้ภาพสวยแบบที่อยากได้แล้ว บอกเลยว่าคุณภาพเกินราคามากค่ะ ที่ตันถ่ายนะคะ คือตันถ่ายกับทาง Meter Studio นะคะ ตอนที่ตันถ่ายเนี่ยมีโปรดีมาก 2,000 ประมาณ 2,900 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ภาพกลับไปทุกภาพเลยนะคะ ใครอยากถ่ายนะคะ รออายุครรภ์ประมาณ 30 สัปดาห์ขึ้นไป ท้องกำลังสวยเลยนะคะ แต่ว่าอย่าให้ใกล้คลอดเกินนะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะไม่สะดวกลุกนั่งนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีรอยแตกลายขึ้นมาแล้วนะคะ ใครสนใจก็ลองดูกันได้ค่ะ